เชิญท่านฐิตินันท์ครับ
ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายฐิตินันท์ แสงนาค สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคอนาคตใหม่เขต1ขอนแก่น ตัวแทนคนเมืองครับท่าน ท่านประธานครับ วันนี้ผมจะมาอภิปรายเรื่องการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาระบบน้ำทั้งระบบ โขงชีมูลเลยป่าสัก และอีกหลายลุ่มน้ำด้วยกัน ท่านประธานครับ สมาชิกหลายท่านได้พูดกันมาถึงผลดี ถึงความจำเป็นของการมีคณะกรรมาธิการชุดนี้ ผมจะให้ท่านมองอีกมุมหนึ่งครับ ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ใช่ว่าจะคัดค้านนะครับผมเห็นด้วย ให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ขึ้นมาแต่ ผมจะตั้งข้อสังเกตว่า มันมีผลดีและผลเสีย ผลดีพวกท่านพูดกันไปเยอะละ คือเรื่องระบบน้ำ การจัดหาน้ำเพื่อเกษตรอุปโภคบริโภคของภาคอีสาน และของที่อื่นๆที่รวมอยู่ในกระทู้อยู่ในยตินี้ ท่านประธานครับ การจะ ทำโครงการผันน้ำเนี่ย ผมมีข้อมูล ล่าสุดมา ว่าต้องใช้งบประมาณทั้งหมด 1.96 ล้านล้าน หรือตีตัวเลขกลมๆประมาณ2ล้านล้าน ระยะเวลา20ปี นะครับก่อนอื่นผมต้องให้ขอดูภาพที่1เรื่องของน้ำโขงก่อน เจ้าที่ขอภาพที่1ครับ น้ำโขงที่เราพูดกันเนี่ย ในภาพท่านจะเห็นนะครับว่า เป็นแม่น้ำนานาชาติ มีประเทศผู้ใช้อยู่6ประเทศด้วยกัน เราอยู่ตรงกลาง เมื่อเช้ามีสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่งได้พูดไปแล้วว่า เราจะเห็นน้ำหลาก น้ำโขงไหลเอ่อทะลัก ยากเต็มทน ปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเห็นคุ้นตาก็คือ ดอน เนินทราย น้ำโขงแห้งขอดครับ เพราะอะไรครับก็เพราะด้านบนนะครับท่านประธานสีฟ้าที่เห็น เขื่อน10เขื่อนจากประเทศจีน และอีก หลายเขื่อนของลาวกำลังก่อสร้างอยู่ ถ้าเราจะผันน้ำจากตรงนี้มา แน่นอนครับ น้ำต้นทุนข้างบน ก็จะเหลือน้อยเพราะว่าจีนก็จะ จัดเก็บไว้เกือบหมด แล้วถ้าเราทำได้มีน้ำมาจริงๆ ก็จะส่งผลกระทบด้านล่างครับท่านประธานครับ ประเทศเวียดนาม ที่อยู่ข้างล่างเรากัมพูชา ก็จะ ไม่มีน้ำให้ใช้มันจะเป็นปัญหาระดับ ระหว่างประเทศ นะครับ ขอภาพต่อไปภาพที่2ครับ ครับภาพนี้ผมจะให้ดูว่าเขื่อนในเมืองไทยนี้มีเยอะมากครับท่านประธานครับ พอดีไม่ได้ซูมให้ดู ทุกเขื่อนที่มีอยู่ ไม่มีเขื่อนไหน ได้ใช้ปริมาณน้ำ 100% หรือแม้กระทั่งว่า 50% ในตารางนี้ จะมีใช้น้ำได้แค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% บางเขื่อนติดลบด้วยซ้ำไป เพราะนั้นการบริหารจัดการน้ำระบบเขื่อนระบบขนาดใหญ่เนี่ย เขาเรียกว่าระบบแข็งเนี่ย มันเริ่มจะ ไม่ได้ผลแล้วครับ เพราะว่าระบบธรณีวิทยาเปลี่ยนไป ระบบนิเวศเปลี่ยนไป ฤดูกาลเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ เรามาบริหารจัดการที่เรามีอยู่เนี่ย ให้มีปริมาณน้ำ ให้พอเพียง ในการที่จะเก็บกักไว้ใช้ นะครับ มีท่านผู้ทรงเกียรติเสนอมาว่าน้ำใต้ดิน ซึ่งก็ใช่ครับน้ำใต้ดินก็เป็นของเราเอง นะครับ เราจะหวังพึ่งน้ำโขงอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ได้ เพราะปัจจุบันนี้ก็จะเห็นแล้วว่าท่วมอยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้งอยู่หลายเดือน นั่นหมายความว่าปริมาณน้ำโขงนั้นไม่สามารถจะพอเพียงในการ เลี้ยงดูภาคอีสานได้แล้ว นะครับ พื้นที่103 ล้านไร่ของภาคอีสาน นะครับเป็นหนึ่งในสามของประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมว่าระบบที่ดีที่สุดก็คือระบบที่ต้องหาแหล่งน้ำ จากฟ้าคือน้ำธรรมชาติทำยังไงเหรอครับ การชลประทานระบบใหม่ เขาใช้วิธีทำ คล้ายๆว่าชลประทานแบบขนมครก คือมีลุ่มน้ำมีแอ่งน้ำทั่วไปกระจายอยู่ ตามสายน้ำเนี่ย ภาพลงนี่แหละครับ ครับกระจายอยู่ตามแหล่งน้ำทั่วๆไปธรรมชาติเลยครับ ชีมูล เลยหรือป่าสัก ครับ เป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กคล้ายๆเส้นเลือดฝอย อย่าหวังพึ่งแค่น้ำโขงอย่างเดียว เหมือนการลงทุนเหมือนเศรษฐศาสตร์ระบบเศรษฐศาสตร์ครับเขาบอกว่าไม่เอาไข่ใส่ไว้ตะกร้าเดียวกัน เพราะว่าถ้าตะกร้านั้นหลุด ไข่ทั้งตะกร้าจะแตก การชลประทานก็เช่นเดียวกันครับ เราต้องกระจายความเสี่ยงคือเอาแหล่งน้ำที่มีอยู่ทั่วๆไป ในประเทศไทยหรือในภาคอีสานเนี่ย มาทำเป็นหลุมเป็นแอ่ง พูดง่ายๆก็คือเป็นบ่อจัดเก็บ ผมยกตัวอย่างจังหวัดขอนแก่นเนี่ย มีพื้นที่จัดเก็บน้ำได้อีกเยอะครับท่านประธานครับ เฉพาะแก่งน้ำต้อนเนี่ย ประมาณ 40,000 ไร่ แก่งละวาอีกก็หลายหมื่นไร่ ยังมี บึงทุ่งสร้าง อีกหลายหมื่นไร่นี่ผมยกตัวอย่างเฉพาะจังหวัดขอนแก่นที่เดียวนะครับท่านประธานผมว่าในภาคอีสานหลายๆจังหวัดเนี่ยก็มีพื้นที่รกร้างว่างเปล่าอย่างนี้ ที่จะให้เราใช้บริหารจัดการน้ำ ผมไม่เห็นด้วยที่จะไปทำชลประทานขนาดใหญ่ มูลค่าสูงระยะเวลานาน เพราะว่าการเดือดร้อนพื้นที่เกษตรความเดือดร้อนของประชาชนมันจะรอไม่ได้โครงการนี้20 ปี ผมก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับโครงการโขงชีมูลเนี่ย และโครงการใหม่20 ปีผมขอสไลด์แผ่นสุดท้ายครับ ที่เป็นไทม์ไลน์ครับ จะให้ดูครับท่านประธานครับนี่คือไทม์ไลน์ที่โครงการนี้ทำไว้นะครับ20 ปี นะครับ3 ปีแรกเนี่ยเป็นโครงการที่ศึกษาวิจัย ระยะที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ครับเห็นโครงการในตารางนี้แล้ว ก็เลิกหวังได้เลยครับ ว่าโครงการนี้จะเป็นจริงได้เรามาช่วยกันหาโครงการที่เป็นไปได้โดยการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษา ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านฐิตินันท์ แสงนาคนะครับ